โปโป้บอกโปโป้ไม่เล่นแล้วโปโป้เหนื่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แก้มสั่นเชีย แก้มสั่นมาเจ้ะ ขอร้องสิ โปโป้ บอกโปโป้ก่อน ไป โปโป้เล่นหน่อย ไป <laughs> ไป ไป ไปไหนละอ้วน ไปละโปไปละ <laughs> ตัวเองก็โยนหน่อยลูก อู้ อู้เก่งที่สุด เย่ตบมือไปแปะด้วย โอ้ตบมือไปแปะด้วยเก่งที่สุด